อาหารเราไม่เคยได้ฝืนมันก็ ยากแต่ต้องทนเอา
ค่ะ
คือทุก
แต่ก็มีอีกอันหนึ่งช่วยได้ค่ะหลวงพ่อก็คือไอ้ลูกแปะกล้วยที่โยมต้มมาเหลืองๆเนี่ยพยายามให้ท่านฉัน
อ๋อ เออนะ
ต้มมาค่ะวันนี้ต้มมา30 กว่าถุงค่ะถุงละมื้อละมื้อจัดให้พี่ประจงจิตเลย
เอออันนั้นฉันง่ายอยู่
ค่ะ
มันรับกันได้อยู่
ค่ะ
ถ้าบางอย่างไม่รับในฝืนมันเนี่ยโหภาคบังคับ
ค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะบำรุงพวกเม็ดโลหิตขาวแล้วก็บำรุงไอ้เส้นเลือดในสมองไม่ให้มันตีบค่ะ
ที่ไปศรีนครินทร์นี่ก็ภาคบังคับเหมือนกัน
ภาคบังคับค่ะอันนี้ภาคบังคับไฟบังคับเลยอันเนี้ย
ครับ ไฟบังคับท่านจะเรียน ท่านจะเอาตัวท่านแทนเลย เพราะท่านกับหลวงพ่อเกี่ยวข้องกันมากเป็นห่วงกันตลอด
ค่ะ
จะอยู่เชียงใหม่ท่านก็จะเอารถไปรับเอา พอรู้ข่าวว่าป่วยเนี่ยมันเคย นั่นเลยตื่นตึกทันที มันพูดเป็นภาษาลาวน่ะป่วยหลายคนไหน
ป่วยหมดองค์แล้วเนาะ
ป่วยหมดวัดแล้ว ดินได้อยู่บ่เนี่ย เราพูดภาษาไทยแล้วว่าไงกระดุกกระดิกได้อยู่บ่
ตีคิงได้อยู่บ่
ติงทิ้งได้อยู่บ่
มันกระดุกกระดิกได้ไหม
เสียรถไปหาเอา
อ๋อ
จะไปเองนั่นน่ะโอ
แล้วนี่ฉันยาเสร็จแล้วค่ะอาจารย์
้
เพิ่นก็บ่สำบายอยู่บ่แม่นบ่
ยาตัวนี้จะทำให้ง่วงนะคะ
เพิ่นก็บ่สำบายอยู่บ่แม่นบ่
เพิ่นก็บอกสบายแต่ว่าเพิ่นเคารพรักครูบาอาจารย์ทุกองค์
อ่า
หลวงปู่เทียหลวงปู่อะไรบุญมีหลวงปู่เพียโน
ค่ะ เพื่อน
เรื่องครูบาอาจารย์เนี่ยยกย่องคนเฉพาะหน้าเลย ท่านศรัทธาท่านทำจริงๆ
ค่ะ
ท่านไม่ทำแค่นี้หน่อยๆท่านจะเรียนหรอก อย่าง กับหลวงพ่อเองก็ไม่ต่างกันมาก จริงๆถ้าพูดถึงอายุท่านก็สูงกว่ามาไปปีหนึ่ง แต่ว่ามันมีความสัมพันธ์ใน ทางต้นตระกูลทางญาติด้วย
ค่ะ
มันเป็นญาติกันอยู่แล้ว
ก็ดีแล้วล่ะค่ะหลวงพ่อจะได้หายไม่งั้นก็จะมาอุ้มไปอุ้มมาอย่างหลวงปู่ชอบได้ไง
โอ้ตั้งใจไว้ตลอดชีวิตอยู่
ค่ะ
คือเรื่องทรมานนี่ ขอยกเว้น ขอปรารถนาอย่าได้พบได้เห็น
ค่ะ
มันเห็นแล้วมันยังไงล่ะ
เห็นแล้วผ่านแล้วค่ะหลวงพ่อฝนตกเทฟ้าใสแล้วค่ะฟ้าแจ้งจางปางแล้วค่ะ
ให้มันเป็นอย่างพระพุทธองค์เรานั่นอย่างเดียว นอนที่หาใจยากไปนิพพานแบบ ไม่มี วิบากอะไรนี่
ค่ะ
เราไม่ได้คิด มันเห็นมันก็ยังว่านะมันเรา คิดเอาไม่ได้ของพวกนี้
แต่งเอาไม่ได้เนาะค่ะ
เรานึกเอาธรรมดาไม่ได้มันเป็นไปตามบุญจริงๆคือบางทีเรา จะไม่ดีแต่กลับดี บุญก็รอเราอยู่ บางที อย่างรอหมอวันนี้ก็ปีสองปีก็นึกว่าหมดละ หมดก็หยุดกันแค่นี้ละ ต่อไปต่อ
โอ้ยไม่ได้
ฮะ
หลวงพ่อวันนั้นรับขันไปแล้ว99ปีไม่เอาปี2ปีนี่นะ99ปีค่ะ หลวงพ่อรับขันแล้ว
บ่เอา
99สัญญานี้ยังจำอยู่
ครับ
99 แล้ว
โทษนะครับ ของกล่องอะไรที่ชื่อนะครับ
99รับขัน
กล่อง
บ่เอา150 ปีคือหลวงตา
อันเลย
ครับ
บ่
แต่
เมื่อ
จิตมันจะเอาเอาเนาะ โอ้รู้จัก ถ้าเราไม่ภาวนาก็ถึงฐานมันจะเอากินกี่พันก็ได้ แต่ถ้าไปเห็นเขาจริงๆแล้วมันมีใครอยากได้นะ ทุกข์ ไม่ขาดอะไรแต่ว่า ทุกข์ ทรมานศาสตร์หนึ่งนี่ไม่เท่าไหร่
พี่กล้วยวันนั้นน่ะไม่มีเสียงหลวงพ่อ
อืม
เสียงเบาต้องเอาไปใกล้ จะได้เสียง
โอ้ชัดเลยครับ ชัดเลยผมเปิดครับ
ก็เลยว่าบุญมัน มีหน้าที่รักษา
สาธุสาธุ
พระศาสนา
ครับครับดีแล้วครับ
บุญช่วยรักษาพระศาสนาเอง
สาธุ ครับ
จะไปก็ไปจะรอดก็รอด อดีตที่ประสบการณ์ผ่านมาก็โอ้ไม่น่าจะได้มาพูดอย่างนี้ อย่างอุบัติเหตุรถอย่างนี้
อุบัติเหตุรถเนาะ
3 ครั้ง รถทับทั้งคัน แล้วก็ถูไปตามถนน37 เมตร
73หรือ37
37 37ก็ขนาดนี้ก็โน้น ตำรวจ
ทุกคน
เส้นมาวัด
ได้ลูกศิษย์
ครับ
และเกศาองค์
ไม่มีครับหมดแล้วครับ โอ้มันไม่ทันกันเลย
แต่เขาก็เอ็กซเรย์ให้อย่างดี
เขามาจ่อเลย
คือ
ชอบ
ร่างกายนี่คือเวลามันดีนี่
ไม่มีเก็บเลยครับ
มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะ
ไม่มี
ตัดออกไปแล้วครับ
มีโทษ
ตัดหมดแล้ว
มากที่สุด
ไม่ขอ
ที่มันดีให้เราในบางทีเวลาเรามีอุบัติเหตุอย่างนั้นเรารู้เลยว่าโอ้มันรอดได้ไง ลดน้ำหนักไม่ใช่กิโล2 กิโล2 ตัน ทับแขนเราอยู่แค่นี้ อยู่ได้ แล้วเวลารถเนี่ยมันเหล็กทั้งคันมันก็ยุบทั้งคัน คันทีนี่ก็ต้องโคตรหมด แล้วกระดูกแค่นี้เองกระดูกแขนทั้งซ้ายแค่นี้ เขาก็อยู่ได้ หายไปเลย แผลเป็นก็หายไป แต่ต้องใช้เวลารักษาอยู่หลายเดือน
หลวงพ่อทำยังไงถึงได้มันเข้ามาไม่ได้ แต่ตรงตัน ทำยังไงใช้พลังอะไร บารมี
มันมี
มีไหม
มันรู้อยู่
อ๋อครับผม
ว่ามันมี
ต้านอยู่
ตั้งอยู่
ครับผม
มันมาข้างบน ก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่ผ่านก็ไม่ได้
ครับ
เพราะมันเป็นเรื่องของเราต้องผ่านพวกนี้
เอา
พอผ่านไปแล้วรู้เลย
ครับผม
ก็รู้ทั้งที่ เตรียม ถ้าเราไม่ไปก็ไม่เป็นแต่เราไปก็เป็น <laughs> แต่เราก็ฝืนไปอ่ะ
ครับผมครับผม
ก็รู้ว่าเนี่ยเรื่องของกรรมทั้งหมดทั้งหมด เสร็จแล้วก็ไปรักษากรรมไม่ให้เป็นอะไรอีก
ครับผม
มันก็ดีเหมือนกัน ที่เราจะเดินทางวันหนึ่งเรากลับเปลี่ยนเป็นวันเดินทางคนละวันเลย
อืมอืมอืม
มันรู้ในใจเลยว่าต้องไป
มันเป็นการเลี่ยงใช่ไหมคะหลวงพ่อตัวนี้มันเป็นการเลี่ยง
มันต้องเป็นการ
ค่ะ
เรียกเราไป
ค่ะ
อย่างหลวงปู่เจ้า
ค่ะ
เมื่อก่อนไอ้สุวรรณน่ะ
อืม
ที่คนนครนายกที่ลูกศิษย์ ที่อยู่กับอาจารย์สมท่าทราย กับอะไรสองคนเขาชอบเป็นเพื่อนไปด้วยกัน เขาก็คุ้นหลวงพ่อมานานแล้ว อันนี้คราวหนึ่งเขาไปเจอหลวงพ่อที่ปั๊มเชลที่สระบุรีอ่ะ ปั๊มตรงตลาดจังหวัดนะ ขี่รถมาคนละทางก็เลี้ยวเข้าไปเติมน้ำมัน ไอ้สุวรรณนี่มันจำแม่น มันมองเห็นไกลๆก่อนเข้าปากถ้ำมันเห็นมันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาเปิดประตูให้ หลวงพ่อประสิทธิ์มานี่ได้ยังไง ท่านมาได้ยังไงวิ่งมาเอ้าแล้วก็ธุระเรามีเราก็มา พอดีจบแล้วเล่าให้ฟัง มันบอกว่าเอ๊ะนี่เองผมไม่รู้ว่าทำไมหลวงปู่ถึงเร่งเล่าผมไม่เกิน หลวงปู่เจี๊ยะ เร่งอยู่ที่นั่นไปนะลูกไปนะเดี๋ยวเช้าไม่ทันนะ ไป แต่ท่านพูดไม่แค่นี้ ก็มาตามท่าน มา จะไปอะไรแต่เขาจะมาธุระที่ หน้าพระลาน ให้สุวรรณกับเองอะไรอะไรสักอะไรเนี่ย ก็เลยมามันจังหวะนั่นนะ แล้วเจอหลวงพ่อเปี้ย เพราะเวลาที่จะได้เจอก็มีแค่นั้นนะ ถ้ามันผิดไปหน่อยหนึ่งมันก็แค่รถเลี้ยวเข้าไปเติมน้ำมันมันก็หายกันแล้ว เขาถึงว่าโอ้ หลวงปู่ให้ไปเจอ ไปนะลูก เช้าไม่ทัน มันดีใจตัวของเขาหน่ะก็ไม่อะไรหรอก โอ้ผมดีใจเลยมาเจอหลวงพ่อที่นี่ได้ไง ไม่คิดไม่ฝันเลยโอ้เป็นไปเอง
อยาก อาจารย์ให้อย่างแบบเขาแบบสะเดาะเคราะห์สะเดาะอย่างเนี่ยบ่มีทางแก้ไขได้แม่นบ่คะนะ
มันบ่มีดอก
แต่เขาคิดตัวเอาเนาะ
มันต้องเอาตัวไปแทนไปแลกแทนนะ
หนีบ่พ้นแม่นบ่
ตัวเอาเงินเนาะหลวงพ่อเนาะ
หนีบ่พ้นเนาะค่ะเนาะ
นี่บอกว่า
บางคนก็ไปสะเดาะเคราะห์หันสะเดาะเคราะห์นี่สารพัด
ทุกอย่างอันนั้นมันเป็นวิธีของทางพราหมณ์โลกเขา ความเชื่อถือไง ก็ของพราหมณ์เราก็เห็นอยู่เราก็หลงกันอยู่ทั้งประเทศนั่น บางทีก็มัดมือบ้างเป่าหัวบ้างอะไรพราหมณ์หมดนั่นแหละ
อืม นะครับ
ทิ่มบ้าง เราก็เลยเหมือนกับสอนให้เราเชื่อถือไปในตัว
อืม
แต่ถ้าให้ท่านให้สอนอย่างเดียวง่ายๆคือรวมที่เดียวคือเชื่อกรรม กรรมนี่แน่นอนที่สุดไม่มีอะไรจะเชื่อกรรมกับบุญ สิ่งที่เชื่อได้เนี่ยบาปมันก็เชื่อได้แต่มันเป็นผลทางทุกข์ทรมาน อันนั้นก็ต้องเชื่อแน่นอน ทำนิดเดียวก็ได้รับนิดเดียวเหมือนกันนะบาป เห็นนั้นมันก็บุญกับบาปนี่มันทั้งรวมกันแล้วเป็นหนึ่ง มันไม่ได้แยกกัน มันก็จะแก้กันไปในตัว ไอ้ตัวบุญ กันไว้ตัวบาป ก็แย่งทำ ก็ตัดรอนกัน มันก็อยู่อย่างนี้ แล้วก็ไปกันได้ แต่มันก็ไปถึงที่สุดก็เรียกว่ามันก็จบทั้งหมดนั่น ถึงยังไงก็ยังไงก็เหมือนพระโมคคัลลานะ ถึงจะวิเศษเหาะเหินเดินอากาศได้ แต่ก็ต้องไปให้มารทุบตีเป็น ร้อยเป็นพันนะ มุ่นแหลกต้องมาประกอบรูปใหม่ ต้องทำ
ครับ ในประวัติศาสตร์ครับผม
จริงๆเนี่ยโจรมันพ้นแล้วก็จะไปตีท่านได้ท่านหลอกตรงบนอากาศนู่น
นะครับ
มันจะไปมองเห็นท่านได้ แต่ท่านต้องทำยอมมอบร่างกายทั้งองค์เนี่ย ให้ทุบแหลกเหลวแหลก เนี่ยเพราะอะไร เพราะทำมาแล้ว ต้องใช้ให้หมดซะก่อน
ครับผม
นะ
เรียกเอาคาถา
นั่นท่านจึงให้เราเชื่อกรรมแล้วให้เราเคารพเรื่องศาสนา
ท่องคาถา
เรื่องบุญตั้งใจปฏิบัติ อย่างเริ่มตั้งแต่รักษาศีลภาวนาเนี่ย การรักษากรรมที่ละเอียด การรักษากรรมที่ละเอียดทางใจก็ภาวนา ทางวาจารักษาศีลทางกายก็ไม่ไปทำบาปสักอย่าง ถ้าพวกนี้เรารักษาได้ดีหมดเราก็ปลอดจากกรรมกัน มันก็ค่อยๆหมดไป แต่เราจะให้หมดปุ๊บปั๊บทีเดียวไม่ได้เพราะระยะมันยาว บางทีมันอดีตเบื้องหลังเรากี่ภพกี่ชาติเราทำมา แก้หลงเหลือมาอยู่แต่ละชาติละชาติ ตายมานี้จาก ไม่ได้ใช้เขา ไปทำเขาไว้มากอะไรเงี้ยอย่างหลวงพ่อก็เป็นเรื่องใช้กรรมหลวงพ่อก็ลูกของหลวงพ่อเองขนาดมาบวช นานตั้งแต่ตลอดชีวิตมาถึงนี่มันก็ยังใช้มาตลอดนะ หลงเหลือตรงไหนใช้ไปแล้วก็แล้วไป ที่เหลือก็ต้องใช้ต่อไป อย่างที่ว่าอุบัติเหตุ3 ครั้ง ก็เหมือนกับว่า เราก็ใช้กิเลส3 ฟองนี่ให้หมดจ้ะคือโลภโกรธหลงนะ นี่เราก็รู้ว่าอันนี้เราใช้เสมอคบกันแล้วล่ะ เรื่องมันเป็นให้เห็นกับตาเลย คือโลภคือโกรธคือหลง แต่มันก็เป็นเรื่องเดียวกัน แต่มันหนักเบาต่างกัน1 2 3เนี่ย1ไม่มีอะไรจะเตือน นิ่งๆแต่ก็แปลกอยู่ว่ามันทำไมมันไม่มีอะไรแต่มันก็ดูสภาพการแล้วมันรุนแรง รถก็ ไปจนโอ้โห น่ากลัวเลย แล้วครั้งที่สองก็เหมือนกัน มันก็รุนแรงให้เราเห็นกับตา รถตกกลางทุ่งนู้น ชนเต็มที่เลยรถยุบ บุ้ม ตกลงกลางทุ่งเหมือนลงเครื่องบินลงสนาม แต่ดี มันรู้แล้วก็ไม่ตกใจ ก็ธรรมดาภาวนาใช้ เป็นเรื่องกรรม ใช้แล้วก็สบายไปเลย ถ้าไม่ได้ใช้ก็อยู่นั่น รอกันอยู่ รอเวลากันอยู่รอใช้ อย่างป่วยเหมือนกัน มันห่างมาหลายปี คือมันก็ป่วยมาเป็นระยะ แต่นี่มันเว้นห่างมามันก็รู้สึกมันก็ แรงอยู่ ปุ๊บปั๊บทีเดียวมันเป็นเลย คือโรคพวกนี้มันก็เป็น ลักษณะอย่างนั้นกันที่คนอื่นเขาเป็นก็เป็น ฉะนั้นถ้ารักษาไม่ถูกโรคไม่ถูกสายนี่ไปใหญ่เลย เขาว่า บางทีนี่มัน
ทีนี้ถูกทางแล้วค่ะหลวงพ่อรักษาถูกทางแล้ว
มือเท้านี่มันชักเข้าหมดเลย งอ
มันจะเกร็งเข้ามาหมดค่ะหลวงพ่อมือเท้ามันจะเกร็งเข้ามา
แบนไม่ได้ เอาไปมามือที่ใช้ไม่ได้เลยก็เสียงอกแงกไปเลย เพราะว่าโรค มันแรง ถ้าไม่ได้ยาตัวนี้แก้ก่อน
ค่ะ
เขาคนที่มันเป็นมากที่ไม่เคยเจอหมอมานานก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยเยอะ แล้วที่แต่ตายไปเขาไม่ได้ ยาตรงกับหมอก็เยอะ มันก็เป็นวิบากกรรมแต่ละยุคแต่ละสมัย เพราะว่ามันเป็น เรื่องของคนเราเนี่ย จริงๆยากับโรคก็อันเดียวกันนั่นแหละ แก้กัน โรคพระธุดงค์ก็เหมือนกัน คือไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องสุขภาพมันก็ปล่อยไปตามสภาพอ่ะเนี่ย ครูบาอาจารย์ทุกองค์ท่านก็ปล่อยวางอย่างนั้นกันหมดอ่ะ มันก็เลยขัดกับหลักการรักษาเอง มันต้องฝืนกันต้องมากลับกันใหม่ ต้องมา เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยน จิตว่า ไม่ต้องคิดว่า คุ้มครองรักษาไว้ เอาไว้ใช้ไว้ประโยชน์ไว้ ดูโลกนะ จริงๆดูไปก็จะได้เห็น ความเป็นของ โรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆร่างกาย ทีนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็ เหมือนกัน ต่างคนต่างรักษาไปหมด ครูบาอาจารย์รักษาไงก็เหมือนกันเราก็ร่างกายไม่มีใครแตกต่างเนาะ แต่ว่าโรคนี้จะมากจะน้อยหนักเบามีหมดนะ ต้องเป็นการรักษา รักษาดี ก็จะได้พักผ่อนแล้ว ตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนต้องบอกเวลา สักหน่อยแข็งแรงเดินจงกรมได้ก็จะช่วยได้เยอะ ดีแล้ว ความเพียรกันดี
หลวงพ่อโปรดเมตตาแผ่บารมีให้สัตว์โลกทั้งหลายได้ยินข่าวแต่เขาว่ามันสิเกิดวินาศ ภัยพิบัติต่างๆอ่ะ เข้ามามัน 2,500 โบราณเป็นว่าเนาะ 2,500 โลกาสิไหววันเป็นว่าเนาะตอนนี้มันก็เข้ามาแหละ โอ้ยมันก็เป็นตามคำทำนายพุทธองค์ทั้งหลายแล้วนี่ ขอบารมีหลวงพ่อโปรดเมตตาแผ่บารมีให้สัตว์โลกทั้งหลายให้เขาพ้นจากกองทุกข์กันทุกคนทุกคนเลยขน่อยสาธุ
กันไว้หมดแล้ว คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แน่นหนาพากันกราบไหว้ ภาวนากันทุกคนทุกคนดีนะ คุ้มครองไปหมดดี
สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวพอดีนะตัวอย่าง
พอดีสักครั้ง เฮ็ดแต่เฮ็ดไม่ได้
นั่นแหละ
ครับ
สอนไปทาง
จะเรียกยา
ทางนอกพุทธเรามี ไปกว้าง ถ้าสอนเข้า ภาวนานี่ไง ต้องบังคับ
จาก
มีโยแต่คนก็หมดโอ้ยจะไม่เหลืออะไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ของล่วงหน้าบางคนเอาของพระอกเอาอะไรไป
ไม่เป็นไรครับ กราบลานะครับ แล้วไม่กราบหน้า
ครับ
โอ้ถ้าเสด็จโอ้ ดีครับดีเคยเสด็จบ่อยไหมครับ
ตรงแถวนั้น
เสด็จบ่อยไหม
พระธาตุเสด็จ
เหรอหรือวันนี้ลูกนำมานี่ก็ไม่รู้เสด็จมาตามมา นี่นะไม่รู้นะนี่นะโมทนาสาธุนะ ดีเลยเพราะ โอ้ สาธุสาธุ สาธุสาธุ
ออกข้างหลังออกก่อนค่ะออกเลยค่ะ
นะครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้หลวงพ่อท่านพักแล้วเราจะฉันยาแล้ว โอกาสหน้าครับผม
ดีครับดีครับดีโอ้ยนำมาแล้วหน่อยอีกหน่อยจะมาเยอะเลยเนี่ยเพราะ
ยาตัวนี้ฉันไปแล้วจะทำให้ง่วงหน่อย
ดีแล้ว มาแล้ว